มื้อนี้พบกับผมในเวอร์ชันคนมือใหม่นะครับ ที่จะซื้อรถนะครับ ตัวที่อยู่ด้านหลังผมนี่ก็เป็น New Toyota Yaris Ative Premium Luxury นะครับ เป็นตัวท็อปของรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งรอบๆ คันนะครับ ตัวท็อปนี่ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทเนาะ ตัวนี้ผมจองทางออนไลน์ไว้นะครับ ตัวนี้ 1,100 นะครับ แล้วก็เซลส์เขาให้ส่วนลดผมมาอีก 5,000 นะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่เป็นสีขาวนี่ มันเป็นสีที่เป็นยอดนิยมเขาอยู่ เขาให้เสียค่าเพิ่มอีก 7,000 บาทนะครับ ตอนที่ผมไปรับรถนะ ผมก็จ่ายราคาของตัวนี้อยู่ที่ 701,000 บาทเนาะ สำหรับของแถมนะครับ สำหรับพวกที่จะซื้อรถมือใหม่ป้ายแดงนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเซลส์ของแต่ละคน แล้วก็อยู่ที่โชว์รูมแต่ละหม่องก็สิบ่คือกันเด้ อยู่ที่ว่าผู้ใดสิต่อรองกับเขาเจ้าได้ส่ำใดนะครับ สำหรับโชว์รูมที่ผมไปซื้อนี่ มันก็เป็นโชว์รูมที่ผมไปเบิ่งมาหลายหม่องแล้ว ก็ได้มาได้โชว์รูมตรงที่ผมสิซื้อนี่นะ เอามาเบิ่งว่าโดยรวมนี่ ส่วนลดนี่เขาสิให้อิหยังแหน่เนาะนะครับ เขาให้ส่วนลดมา 5,000 บาทที่ผมบอกไปเนาะ แล้วก็มีคิ้วกันสาดตรงนี้ที่ติดอยู่ขอบๆ ตรงนี้ แล้วก็ข้างในมีกล้องครับเนี่ย กล้องตัวนี้ แต่ว่ากล้องตัวนี้มันติดมาพร้อมกับรถอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเขาแถมเมมโมรีให้มานำเป็นเมมโมรี 32 กิกนะครับ ไว้สำหรับบันทึกเวลาเราขับรถไปนั่นไปนี่ แล้วก็เป็นฟิล์มครับ ติดฟิล์มรอบคันนะครับ ข้างหน้าที่ผมติดเนี่ย เป็นขนาด 40 ความมืด แล้วก็รอบคันนี่อยู่ที่ 60 ก็กำลังดีครับ สำหรับคนอยู่ต่างจังหวัด เวลาขับรถไปนั่นไปนี่ก็สิพอเวลามองกระจกเห็นแหน่นะครับ ก็มีถาดรองท้าย อันที่ติดอยู่ข้างบนนี่บ่แม่นเด้ครับ รถเด็กน้อยนี่ซื้อของหลานครับ อันนี้ ถาดนี้ครับ เนี่ย ถาดที่อยู่ถาดรองอันเนี้ย ที่เห็นเป็นลายๆ เนี่ยครับ คันซื้อก็หลายบาทอยู่ แล้วก็ตอนมื้อเอารถออก เติมน้ำมันให้ 500 บาท แล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งนะครับ ฟรีค่าโอน กรอบป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็ข้างในก็สิมีหม่องที่รองเหยียบพื้น อันนี้ก็สำหรับรถรุ่นนี้นี่ ที่โชว์รูมนี่เขาให้ผมสำหรับตัวรุ่น Premium Luxury นี่ เป็นรถที่เป็นที่นิยมนะครับ ของแถมส่วนลดก็สิได้บ่คือกันเด้ สำหรับบางโชว์รูมเพิ่นก็อาจสิให้น้อยกว่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมว่าก็สิมีประโยชน์สำหรับคนที่สิออกรถใหม่ป้ายแดงเนาะ ไว้เป็นข้อมูลในการไปซื้อรถว่าเราสิต่อรองอิหยังเขาได้แหน่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อ ส่ำนี้ล่ะครับ